ดีครับเฮ้ยวันเดียวพี่ชูมีไอ้นี่มาแนะนำเว้ย พี่ชูเป็นคนชอบกินเนื้อมากและชอบสเต็กเนื้อและสเต็กเนื้อตามร้านเนี่ยมันค่อนข้างแพงเดี๋ยวพี่ชูชี้เป้าให้นะครับตอนนี้เซเว่นมันมีสเต็กเนื้อขายแล้วนะมันมีหมูกับเนื้อแต่เนื้อเนี่ยมันจะมีบางสาขาลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวพี่ชูพาไปแล้วก็บอกวิธีทำทำง่ายๆมากก็คือแม่งทำอะไรนะใส่กระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเนี่ย
ค่ะเทฟลอนใส่
เออกระทะเทฟลอนใส่เนยแล้วก็แบบเหมือนภัตตาคารน่ะ เดี๋ยวมาดูไป บางไปดับเซเว่นใกล้ๆบ้านอ่ะเซเว่นใหญ่ๆจะมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าทุกเซเว่นมีไหมนะครับแต่ถ้าที่พี่ชูเห็นนะมันมีบางเซเว่นนะครับไปพาไปตื้อไป เดี๋ยวเว้ยมันจะมีตู้แช่พวกนี้
เนื้อสัตว์แช่แข็ง
นี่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 
ถ่าย
เออ พี่บอกเลยว่า ไม่แพงเลยนะ
พี่จะกินอันนี้
อันนี้นะนี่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 
ใช่ถ้าอันนี้จะถูกกว่า
199 บาทอันนี้เลยแนะนำอันนี้ เนี่ยชิ้นเนี่ยประมาณ100 199 2มันก็แพงนะแต่คือมันอร่อยจริงอ่ะ นี่เห็นไหม ribeye นะครับ ribeye สเต็กแต่มันมีเยอะมากนะมีพวกหมูด้วยนะ พวกหมูสเต็กด้วยนะแต่ผมมาชอบกินเนื้อแต่เนื้อบางที่ไม่ค่อยมีแล้วมันไม่ค่อยอร่อยคือตรงนี้มันโคตรนิ่มอ่ะพี่บอกเลย โอเคเดี๋ยวไปบอกวิธีทำแล้วก็ กิน <laughs> ไปกินให้ดูนะครับโอเคครับ เนี่ยครับนี่แล้วก็เอากระทะ <laughs> ดูสภาพกระทะเนี่ย
นะคะ
ครัวจนรกๆเลยนะ
มันมีใบไหม้แต่ไม่ได้ใช้
เอาใบเก่านะเป็นกระทะเทฟลอนย่างดีนะแล้วก็เอาเนยนะครับเนยก้อนใส่
มันเหม็น
ลงไปในกระทะนะครับแล้วก็
เนยแข็ง อันนี้เนยแข็ง
นั่นแหละแล้วก็เอาเนื้อนี่ครับเอาเนื้อใส่เลย ปาดหน่อยหนึ่งใช่ไหม ปาดหน่อยคือถ้าจะกินมีเดียมก็เอาไปลงกระทะแป๊บเดียวเนี่ยคือง่ายมากผมบอกเลยว่า ตึงจัดเลยอันเนี้ยอร่อยจริงทุกคนลองไปลองดูนะอันนี้ก็จะมีเครื่องเคียงหน่อยเนี่ยนี่ แล้วอะไรผักโขมด้วยอ่ะ
ผักขมอบชีส
มีผักโขมอบชีสหน่อยนี่เฟี้ยวเลยเนี่ยไปซื้อมาด้วยนะครับอันนี้ในเซเว่นมีครบเลย อันนี้ก็มันจะติดมันหน่อยๆนะครับ โหลองดู ก็ใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีนะ
สาม
3 นาทีนะครับก็จะได้แล้วนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเราตักใส่จานนะครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้เป็นนี่สเต็กนะครับ ให้ดูหน้าตาก่อนนี่ ผมบอกเลยผมชอบมีเดียมนะครับก็คือสุกกลางๆนะครับแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นแครอท แล้วก็ผักโขม น่าทานมาก นี่นะครับแล้วก็ผักโขมเราก็ซื้อได้ในเซเว่นนะเซเว่น39 บาทนี่อันนี้ไม่ได้ มีสปอนเซอร์อะไรนะแต่ก็ใช้นี่ตลอดนะครับแล้วก็มี ซอสผมส่วนตัวชอบซอสมะเขือเทศนะครับหรือใครจะกินซอสพริกก็แล้วแต่นะครับ ผมบอกเลยว่าทีแรกไม่รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เว้ย แล้ววันนั้นน่ะไอ้พี่ออฟเข้าไปซื้อมาแล้วพี่ออฟจัดมาให้แล้วลองดูอะ เพราะสเต็กเนื้อส่วนมากเราไม่ค่อยเจอในเซเว่นหรอกครับ ความจริงคิดว่ามันไม่อร่อยเว้ยแล้วผมมาทาน 3-4 รอบแล้วคืออร่อยมากเลยครับผมจะราดอย่างนี้เลยนะ คือแบบ คือมันทำได้ที่บ้านว่ะสเต็กก็อยู่ประมาณ199แต่ก็แอบแพงนะ200 กว่าบาทแต่คือข้อดีคือมันไม่ต้องไปนอกบ้านไง มันทานที่บ้านเลยซื้อมาทำที่บ้านง่ายมาก เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน คือมันนิ่มเว้ยสเต็กเนื้อจะหานิ่มๆได้ยากครับ โอ้โห ทุกคน ก็นี่ สายแคมปิ้งอะครับ ถ้าเวลาเราไม่ต้องเตรียมกับข้าวอยู่นะครับถ้าไปสองคนกับแฟน หรือไปกับครอบครัวเล็กๆครับ สเต็กคนละชิ้นเนี่ยคืออิ่มเลยนะครับสำหรับสายแคมปิ้ง มีแค่กระป๋องชุดหนึ่ง คือมันง่ายมากแล้วก็อร่อยแล้วก็ตอบโจทย์อันนี้พี่ชูมาชี้เป้าให้ ง่ายๆที่เซเว่นแล้วก็อร่อยด้วยแต่คือราคาเนี่ยสเต็กเนื้อผมเคยไปซื้อหลายร้อยนะ200-300อะใช่ไหม ต้องมี200-300นะครับแต่นี่คือร้อยกลางๆนะครับซึ่งเป็นสเต็กเนื้อแต่จริงๆมันมีสเต็กที่มันถูกกว่านี้นะ99ก็มีสเต็กหมูนะครับ ก็ถูกกว่านี้ด้วยในเซเว่นมีให้ครบเลยแต่เนื้อมันจะแพงหน่อยอันนี้ก็ชี้เป้าให้ลองเข้าไปตามหาทานกันนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าคิดว่าในเซเว่นมันมีอะไรน่าทานให้ผมมาทำรีวิวให้ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ